คุณผู้ฟังคะเป็นอีกหนึ่งข่าวที่จะต้องยินดีกับ วงหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ซึ่งผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีในการเปิดวงปีที่ 10 ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าครบ1ทศวรรษที่คุณบอยศิริชัยได้ ตั้งวงนี้ขึ้นมานะคะ ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นมากๆ ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของใจเกินร้อยอยู่แล้ว แล้วยิ่งมีการเสริมทัพจากภรรยา นั่นก็คือคุณแอนอรดี เป็นอะไรที่ พูดได้คำเดียวว่า ปังและ เลิศมาก และล่าสุดจากการเปิดวงเป็นที่เรียบร้อยกับงานโชว์ต่างๆที่เกิดขึ้น ทุกคน พูดสั้นๆและย้ำคำเดียว ว่ามันดีมันเลิศมันปัง ทุกๆคณะที่เข้ามายินดีไม่มีแม้กระทั่งคำติชม และเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ มี คนในวงการคนหนึ่งเป็นแดนเซอร์แนวหน้า คุณแตงโม ชื่อ Facebook ว่าคุณแตงโมที่ไม่ใช่ดารา โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะคะว่าอยากถามสั้นๆ หมดกี่ล้านคะปีนี้หมอลำใจเกินร้อยจะหมดเท่าไหร่ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ปีนี้งานโชว์ปังและดีทุกโชว์ ชุดแดนเซอร์สวยทุกชุดจริงๆ และกราฟิกจอไฟต่างๆ สวยมากๆ อยากเคาะคะแนนมากๆ เอาละค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งกระบอกเสียงของคนในวงการชั้นแนวหน้า และยังมีอีกหลากหลายโพสต์ที่ โพสต์ชื่นชมใจเกินร้อยว่าปีนี้ทำถึง แล้วไม่มีใครคาดคิด ได้เลยค่ะว่า ปีนี้บอยศิริชัยจะทำออกมาในลักษณะไหน ส่วนตัวแอดเอง แอดไม่เคยมีคำติกับคณะนี้เลย อาจจะมีตินิดนึงในเรื่องของถ้าหัวหน้างาน อย่างคุณบอยศิริชัยหรือคุณแอนอรดี และผู้จัดการแต่ละส่วนได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับวงอันนั้นมันเป็นประเด็นที่ เล็กๆน้อยๆทุกที่ทุกการทำงานมันมีปัญหาอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาพูดถึงการเปิดวงโชว์วงในปีนี้ มีอีกหลายเรื่องเลยที่แอดจะนำเสนอในการเปิดวงของใจเกินร้อยปีนี้ ซึ่งครบเป็นปีที่ 10 บอกได้คำเดียวค่ะว่าแต่ละโชว์ล้วนแล้วจะมีความหมาย บางคนก็คิดว่า เอ้า โชว์จีนก็มา บอยใส่ชุดจีน แอนใส่ชุดจีน และร้องเพลงไทย มันสื่อถึงอะไร มันคือการผสมผสาน ระหว่างเพลง ดนตรี และการถ่ายทอดความรู้สึก ทุกอย่างมันไม่ได้มีลิมิตหรือขอบเขตว่าเพลงจะต้องเป็นแนวนี้ตลอดไป ความผสมผสานในการอนุรักษ์วัฒนธรรม ใจเกินร้อยทำถึงจริงๆ มีอีกหลากหลายชุดจริงๆค่ะ บอกได้เลยว่า บัตรจะ 200 300 หรือ 400 แอดเชื่อได้เลยว่า เจ้าภาพไม่ผิดหวังแน่นอน และคุณผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอน และปีนี้นับเป็นอีกปีหนึ่งที่แต่ละวงแต่ละคณะต้องมีการพัฒนาและปรับปรุง ติดติดกัน เพราะอะไร จะเรียกว่าวิวัฒนาการหลากหลายอย่างในเรื่องของ แสงสีเสียง อันนั้นต้องมาอันดับหนึ่งละ ทีนี้แนวคิด อะไรก็ได้ที่ มันจะต้องสื่อถึง ความ ล้ำสมัย สิ่งนี้แหละ ถ้า วงไหนตีโจทย์แตก แต่อย่าลืมนะคะว่า แต่ละวงมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ถ้าตีโจทย์แตก อย่าลืมอย่างหนึ่งคือ คงความเป็นวัฒนธรรมของหมอลำไว้ เชื่อได้ว่าคุณผู้ชมจะต้องติดตามกันทุกวงแน่นอน ยังเหลืออีกหลายๆวงนะคะ ที่แอดเองยังไม่ได้หยิบข่าวขึ้นมานำเสนอ ยังมีประถมบันเทิงศิลป์ ระเบียบวาทศิลป์ รัตนศิลป์ เสียงวิหก และอีกหลากหลาย ที่จะต้องมานำเสนอคุณผู้ฟังแน่นอน แต่สิ่งที่แอดอยากจะเห็นปีนี้ คือการพัฒนาของทีมงาน ของวงการ ของวงการวัฒนธรรมหมอลำแขนงนี้ ว่าที่ผ่านมา อาจจะมีในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องโควิดก็ดี อุปสรรคในเรื่องของเศรษฐกิจก็ดี แต่สิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมอย่างเราต้องการ นั่นก็คือ ความเต็มเม็ดเต็มหน่วย ความคุ้มค่า เมื่อไหร่ที่ ถ้าเราเรียกว่าเป็นการขายสินค้า เมื่อไหร่ที่ลูกค้า ซื้อลงทุนซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปรับชม คำวิพากษ์วิจารณ์คำแรกนั่นก็คือ สวยมาก ดีมาก ไม่มีที่ติ แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง จะขาดบุคลากรเบื้องหลัง 200-300 กว่าคนไปไม่ได้ นั่นก็คือทีมงานคุณภาพ เพราะฉะนั้นหัวหน้าเป็นหลัก ทีมงาน แดนเซอร์ นักดนตรี ทีมผ้า แสงสีเสียงชุด เวที ต้องเป๊ะและพร้อมที่สุด ใจเกินร้อยถือว่าปีนี้ทำถึง ถ้าสมมติว่าจากคอมเมนต์ของจากโพสต์ของคุณแตงโม ถ้าจะให้โหวตคะแนน 10 เต็ม 10 สิ่งหนึ่งคือแอดกล้าพูดได้เลยว่าแอดไม่หัก เพราะเขาทุ่มจริงใจเกินร้อย คุณดูแม้กระทั่งชุดรอยยิ้มบนใบหน้า แดนเซอร์ แสง นักร้อง น้องใหม่ที่เพิ่งจะก้าวสู่วงการนี้ที่เข้าไปเป็นลูกเป็นหลานของบอยศิริชัยและก็แอนอรดีของวงใจเกินร้อย เขาเต็มที่ เพราะเขาเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งว่า เมื่อไหร่ที่วงมีความมาตรฐานหัวหน้าเป็นมาตรฐานหลักแล้ว ความอุ่นใจ ความอิ่มใจ มันมีอยู่แล้วค่ะสำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้ แอดเองขอนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคณะไหนนั้น จะเป็นวงไหนนั้น ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณก่อนจะจากกันในวันนี้ฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและก็ทีมงานเพื่อที่จะนำข่าวสารมานำเสนอกับคุณผู้ฟังในครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ